ขอพระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นายวัชราวุธกิ่งบู ขอกล่าวคำปฏิญาณ ต่อพระรัตนตรัย ต่อพระพักตร์ใต้ฝ่าพระบาท และต่อคณะมหาวิทยาลัย ซึ่งชุมนุมกันอยู่ณสถานที่นี้ว่า 1. ข้าพระพุทธเจ้า จะเทิดทูนชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เพื่อความวัฒนาถาวรของประเทศ และประชาชนชาวไทย 2. ข้าพระพุทธเจ้า จะบำเพ็ญตนเป็นพลเมืองดี มีความเพียรที่บริสุทธิ์ ปัญญาที่เฉียบแหลม กำลังกายที่สมบูรณ์ ประกอบสัมมาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ทั้งจะเคารพนับถือครูบาอาจารย์ และใช้ความรู้ที่ได้รับ ในทางที่ชอบ ด้วยความยุติธรรม กับจะมุ่งประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติ ยิ่งกว่าประโยชน์ส่วนตน 3. ข้าพระพุทธเจ้า จะรักษาไว้ ซึ่งศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญาโดยเคร่งครัด และขอเทิดทูนเกียรติ แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตลอดไป ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระอนุญาต ให้บัณฑิตปัดพู่หมวก บัดนี้ท่านได้เป็นบัณฑิตโดยสมบูรณ์แล้ว ให้ท่านปัดพู่หมวกไปไว้ทางซ้าย ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัย Live Kasetsart ประจำปีการศึกษา 2564 อีกวาระหนึ่ง ขอแสดงความชื่นชมกับผู้ทรงคุณวุฒิและบัณฑิตทุกคนที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จ เมื่อวานนี้ข้าพเจ้าได้พูดกับบัณฑิตในที่ประชุมนี้ว่า การที่แต่ละคนจะบรรลุถึงความสำเร็จในชีวิตและกิจการงานได้นั้น ต้องอาศัยปัจจัยสำคัญ 3 ประการ คือความรับผิดชอบต่อหน้าที่ การสร้างความสัมพันธ์อันดีกับบุคคลอื่น และการพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงของโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ อันเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งส่งผลให้เทคโนโลยีสารสนเทศมีบทบาทมากขึ้น ทั้งในการศึกษาเล่าเรียนและการทำงาน ในวันนี้ใครจะกล่าวเพิ่มเติมแก่ท่านทั้งหลายว่า คุณธรรมนั้นเป็นปัจจัยที่สำคัญและจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง ต่อการดำเนินชีวิตและการประกอบกิจการงานของทุกคน ทั้งนี้เพราะคุณธรรมเป็นพื้นฐานอันดียิ่งของจิตใจ ทำให้คนเรามีใจซื่อตรง ซื่อสัตย์สุจริต มีความเมตตา ปรารถนาดีต่อผู้อื่น มีความเสียสละ ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริง ที่จะประพฤติปฏิบัติ แต่ในสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์แท้ มีความภาคเพียร ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหา และมีความสำนึกตระหนักในหน้าที่ที่ตนเองมีต่อชาติบ้านเมือง จึงขอให้บัณฑิตทุกคนพยายามฝึกฝนอบรมตน ให้เป็นผู้มีคุณธรรมประจำใจ แล้วนำความรู้ความสามารถที่มีอยู่ ไปใช้ในการดำเนินชีวิต และประกอบอาชีพการงานให้เป็นไปในทางที่ดีที่เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออวยพรให้บัณฑิตใหม่ทุกคน และทุกท่านที่มาประชุมอยู่พร้อมกัน ในที่นี้ มีความสุข สวัสดี และความก้าวหน้ารุ่งเรือง ทุกประการทั่วกัน